โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Counter Side นะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยเกม Counter Side นะครับก็มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับผม ก็คือตู้กาชานะครับผม ซึ่งจะมีทั้งตู้ของดีซูยอนนะครับ เอ่อ แล้วก็ อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นตู้ขององค์การบริหารโลกในอดีตนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะเปิดหาเซตทหารตาแดงนะครับ หรือเซตองค์กรบริหารโลกนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยผมตั้งใจนะว่าจะหาให้ครบหมดเลยนะทั้งสามคนเลยนะครับ ก็จะเป็นนักดาบนะครับพลโล่แล้วก็พลไรเฟิลนะครับผมเอางี้แล้วกันผมขอตั้งเงื่อนไขแล้วกันนะครับว่า ผมจะเปิดจนกว่าจะได้นักดาบองค์กรบริหารโลกเนี่ย นะครับผมเปิดจนกว่าจะได้ตัว น้องนักดาบแล้วกันนะครับ ส่วนพลโล่กับพลไรเฟิลเนี่ย เอ่อค่อยเปิดหาทีหลังแล้วกันอ่าแต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆถามนะครับว่า เออเซตทหารตาแดงเนี่ยควรจะเปิดหาให้ครบทั้งสามตัวเลยไหม ถ้าเพื่อนๆอ่ะทำเป็นทีมทหารนะครับ ก็แนะนำว่าควรเปิดหาทั้งสามตัวเลยนะครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับผม อ่าโอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาหา น้องนักดาบองค์กรบริหารโลกแล้วกันนะ คือจริงๆเนี่ยผมเองก็อยากได้ให้มันครบทั้งสามตัวเลยนะ แต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดได้ที่เท่าไหร่นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมาหากันที่กี่โลนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราไปลุยกันนะ อ่าเริ่มที่สิบโลนะครับ อ่า เฮ้ย เอส เอส อาร์ ซอยุนนะครับ ไม่เป็นไร เอ่อ ลอร่าเบียทิสนะครับ อ่า ตู้แรกได้น้องซอยุนมานะครับ อีกสิบโลต่อมานะครับ ก็จะเป็นยี่สิบโลละ เฮ้ย อ๋อ เอส อาร์ นะครับ เฮ้ย ได้ลอร่าเบียทิสมาสองตู้ละ อ่า โอเค ยี่สิบโลแล้วนะครับ ผมก็ ยังไม่มานะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปลุยสามสิบโลกันต่อนะครับ อืม ได้ เอส อาร์ อีกแล้ว อ่า ซิลเวียเลน่านะครับ อ่า ไม่เป็นไร อ่า ต่อไปนะครับ สี่สิบโล มายังเนี่ย ยังไม่มานะครับ อืม ทำไม ลอยกับ เอ่อ โอกามิมาบ่อยมากเลยนะครับ อ่ะ โอเค สี่สิบโลแล้วนะครับ ต่อไป ห้าสิบโลนะครับ เอส อาร์ อีกแล้วนะครับ ยูจินนะครับ พลโล่พลไรเฟิลยังไม่มาเลยนะครับ อ่า ต่อไปครับ หกสิบโล เจคนะครับ ตัวนอก rate นี่มันมาเต็มมาเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ต่อไป เจ็ดสิบโลครับ โห ก็เกลือเกิน อ่า ต่อไปนะครับ แปดสิบโล อืม เจคมาบ่อยเกิน อ่า ได้มินาโตะมาด้วยนะครับ โห มินาโตะสอง คือมากันบ่อยเกินนะครับ อยากได้พลโล่กับพลไรเฟิลมากกว่าเนี่ย อ่า เก้าสิบโลครับ มินาโตะอีกแล้ว อ่า ต่อไปนะครับ หนึ่งร้อย ลอยนะครับ อ่า ไม่เป็นไร อ่า หนึ่งร้อยสิบนะครับ ไลโน่นะครับ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ โห พลโล่กับพลไรเฟิลไม่ drop เลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบโลแล้วนะครับผม โห เกลือเกินนะครับ โอเค เหลืออีกสามสิบโลนะครับ อ่า โอเค ได้พลโล่มาแล้วนะครับ อ่า ก็เหลือพลไรเฟิลนะครับผม หนึ่งร้อยสามสิบโลเข้าไปแล้วอะยังไม่มาเลยอะ อ่า ต่อไปนะโลที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ลีจินนะครับ อ่ะ มาโลสุดท้ายนะครับ ก็ พลไรเฟิลไม่มานะครับผม อ่า โอเค น้องนักดาบนะครับ อืม ได้ชิฟูยุนะครับผม ไลโน่นะครับ อ่าโอเคครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราอ่ะ เปิดจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโลแล้วนะครับผมก็ได้นักดาบของ องค์การบริหารโลกนะครับ กับได้พลโล่มา จริงๆมันก็ยังเหลือไรเฟิลนะครับ กับอีก สี่สิบ ตัวฟ้า อ่าคือ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำ deck ทหารเป็นหลักเนี่ยก็แนะนำให้เปิดหาต่อนะ แต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆไม่ได้เล่นทีมทหารเป็นหลักเนี่ยก็จะอดทนนะครับ เก็บตัวฟ้าไว้รอเปิดตู้อื่นก็ได้นะครับผม ก็สำหรับผมเนี่ยอ่ามันก็จะเหลืออีกประมาณ สี่สิบ ตัวฟ้าเนาะ ซึ่ง ตัวตัวละครอื่นๆเนี่ยคือผมอย่างลีซูยอนเนี่ยผมไม่ได้จะเปิดหานะครับ แล้วก็โรซาลินกับเซียวหลินเนี่ยคือผมมีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอีก สี่สิบ โลที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เปิดแล้วกันนะครับผม เปิดเพื่อหาพลไรเฟิลนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่าโอเค สิบ โลต่อมานะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับผม ได้พลไรเฟิลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับก็ อ่าได้พลโล่มาอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับผม โอเคก็ขอจบการเปิดกาชาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม โอเคครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปิดกาชาหา เอ่อพลไรเฟิลพลโล่แล้วก็น้องนักดาบนะครับขององค์การบริหารโลกนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Counter Side เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับผม RailGunZ ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ